สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา ในคอนเทนต์คุณสองคนเนี่ย เขาไม่ยอมปล่อยหรือคุณไม่ยอมไปกันแน่ มาดูกันซิว่าคุณไม่ยอมปล่อยหรือเขาไม่ยอมไป มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ยื้อกันไว้เพื่ออะไร หรือเขายื้อเราเรายื้อเขาอ่ะเรามาดูกันนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ มันคือดวงทั่วๆไป เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไปคะ หรือต่างคนต่างยื้อกันในความสัมพันธ์ ยื้อกันเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์ เพื่อเงินทอง เพื่อหน้าที่ เพื่อความรับผิดชอบ เพื่อเหตุผล คุณมีเหตุผล เขามีเหตุผล คุณไม่ยอมปล่อย หรือเขาไม่ยอมไป ก็ดูพลังงานของคุณสองคน คุณไม่ยอมปล่อยหรือเขาไม่ยอมไป อ่ะ โอเค มองไพ่เขาอยากไปแล้วนะ เขาไปแล้วนะ <laughs> คุณต่างหากที่ไม่ยอมปล่อยหรือเปล่าล่มเมถุนต้นกลุ่มไพ่ใบแรกของคุณเป็นสองเหรียญ มันมีการ ในการมีความสัมพันธ์ร่วมกันอ่ะ มันมีการปรับตัวเข้าหา หายไปแล้วเลิกไปแล้วก็กลับมา เลิกไปแล้วก็กลับมา อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมันเป็นเวลาช้านาน แต่ตัวคุณเองเนี่ยจากที่มองในไพ่เนี่ย คุณยังมีความ อยากจะมีเขาไว้ คุณยังอยากจะมีเขาไว้ ด้วยประโยชน์ ด้วยหน้าที่ ด้วยความรับผิดชอบ หรือด้วยอะไรก็ตาม ดูเขาเนี่ยปล่อยแล้ว เขาปล่อยมือแล้วค่ะ เขาอยากไปเป็นโสด เขาอยากมีอิสระ เขาอยากเดินออกไปจากตรงนี้ เขาดูดีใจ <laughs> เขาดูดีใจ แต่คุณดูกังวลใจ คุณค่อนข้างเสียใจนะ บางคนร้องห่มร้องไห้ บางคนคุณอาจจะมองว่า มันคือภาระหน้าที่ที่แบกรับ คุณอาจจะแบกรับอะไรไว้เยอะก็ได้ คุณอาจจะแบกรับ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณอาจจะยังมีความมีจิตใจที่มันยังไม่หนักแน่นพอ คุณยอมรับว่าคุณรู้สึกเสียใจเสียดาย คุณยังอยากมีเขาไว้ในชีวิตอะ แต่มันถึงเวลามันต้องไปอะเหมือนเขาก็อยากไปนะ เขาอยากมีอิสระ เขาอยากเดินไป แต่ความหมายของการเดินไปก็ยังมีความผูกพันกันนะ ยังมีเยื่อใย ยังมีความผูกพัน บางคนแบบจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลย เขาก็คิดมากนะ แต่เขาพร้อมมากในการที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ เขารู้สึกถึงความมีอิสระ ถึงความโสด ทั้งแต่ในใจเขาก็มีบ้างที่คิดอะนะ ในใจของเขาก็มีบ้างที่คิดถึงความอะไรอาวรณ์อย่างเงี้ยก็มีแต่ดูเขาไปได้โดยแบบ โดยเหมือนชีวิตเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะ ดูเหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่จากอะไรที่มันยังเหมือนเดิมๆแต่คุณยังหวงแหน ความรู้สึกหวงแหนความสัมพันธ์ ยังอยากอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะยังตัดใจไม่ได้เต็มร้อยหรือมันมีเหตุของการที่คุณต้องปล่อยจริงๆคุณต้องตัดสินใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คนที่คุณอยู่ด้วยอาจจะเป็นราศี มังกรราศี มีน ธาตุไฟได้เมษสิงห์ธนูธาตุดินก็ได้พฤษภกันย์มังกร ดูท่าทางคุณจะยื้อใจตัวเองแต่ในความเป็นจริงคุณยื้อไหมคุณก็ไม่ยื้อหรอกแต่ความรู้สึกในใจมันต่างหากที่มันรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยยังมีความสูญเสียยังมีความเสียดายเสียใจยังมีความรู้สึกว่าแล้วฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ยังไงในขณะที่เขาดูโลดแล่นในขณะที่เขาดูดีใจในขณะที่เขารู้สึก ฮ่าสบายใจมาก <laughs> มันยังไงกันเนี่ย อารมณ์ของเขาคือกับคุณน่ะความผูกพันมันก็มีนั่นแหละเพียงแต่ว่าอารมณ์ของคุณมันดิ่งกว่าเขาเยอะอ่ะ มันดิ่งกว่าเขาเยอะ มันดาวกว่าเขาเยอะอารมณ์ของคุณน่ะ มันผิดกันน่ะมันดูความรู้สึกว่ามันผิดกันคุณต่างหากหรือเปล่าที่อยากยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณอยากยื้อไว้ทำไมอ่ะคุณต่างหากที่ไม่ปล่อยอ่ะ คุณต่างหากเขาน่ะอยากไปแล้วแต่คุณน่ะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปล่อยวางความรู้สึกไม่ยอมปล่อยวางอารมณ์เพราะคุณยังเสียใจคุณยังเครียดอยู่เลยคุณยังคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ยไหนดูสิ ทำไมคุณไม่ยอมปล่อยล่ะ เพราะอะไรที่คุณไม่ยอมปล่อย คือคุณเกิดความละล้าละลัง คุณเป็นคนที่ก็รักใครก็รักจริงนะเป็นคนที่ค่อนข้าง จะมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนใช่คุณไม่ยอมปล่อยจริงๆเพราะคุณรักเขาล่ะ มันอาจจะเป็นด้วยความผูกพันที่มีกันมาเนิ่นนานอยู่ด้วยกันมาเนิ่นนาน อยู่ด้วยกันถึงแม้จะทะเลาะกันถึงแม้จะไม่ลงรอยกันถึงแม้จะดีๆไปๆหายๆมาแต่ครั้งนี้มันดูความรู้สึกว่ามันจะต้องขาดกันโดยสิ้นเชิงอะปล่อยต่างคนต่างปล่อยมือกันเลยอะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นแต่จริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยคุณดูเหงา คุณรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง คุณรู้สึกว่าคุณจะ ในวันข้างหน้าที่คุณจะต้องก้าวเดินไปในขณะที่ไม่มีเขาเนี่ยคุณก็รู้สึกถึงความกังวลไม่น้อยค่ะ กังวลมากๆเลยแหละ แต่ด้วยปัญหา ด้วยอุปสรรค ด้วยทางเลือกบางคนอาจ จะมีครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วยหรือมีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่าง เสียไปอย่างหนึ่ง แต่คงสถานะบางอย่างไว้เหมือนคุณกำลังรักษาบางสิ่งบางอย่างไว้ การเสียสละครั้งนี้การต้องเลิกต้องจากกันครั้งนี้ มันเป็นความรู้สึกที่สูญเสียแต่ว่ามันได้มาณครอบครัว มันคือยังไงเนาะไพ่มันดูแปลกๆบางคนมีเหตุผลนะไหม บางคนมีเหตุผลสำคัญในการแยกย้าย อาจจะไม่ได้อยากจะ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยากจากกันก็ได้แต่จากกันเพราะว่าครอบครัวค่อนข้างมีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจ จากไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ จากไปเพื่อทำให้มันดีขึ้นก็ได้ หรือการต้องห่างไกลคนที่คุณรักอ่ะคุณรู้สึกถึงความ หวงแหนคุณรู้สึกใจสลาย อารมณ์นี้ ส่วนตัวเขาเนี่ยดูเหมือนดีใจอ่ะ <laughs> ก็คิดไหมก็คิดแต่ก็รู้สึกถึงความเป็นอิสระต่างๆมองถึงความตื่นเต้นในขณะที่จะโลดแล่นไปข้างหน้าอารมณ์เนี้ย ทำไมดูเขาไม่ค่อยเสียใจเลยอะทำไมในความรู้สึกของเขาณตอนนี้เป็นไง ความรู้สึกของเขาณตอนนี้ เขานิ่งกว่าคุณเยอะค่ะ ใช่ ไปเพื่อบางคนไปเขาไปเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ละทิ้งสิ่งเก่าๆค่ะบางทีอาจจะมีอะไรที่มันเก่าๆซ้ำซากจำเจ หรือว่า บางคนไปเพื่อ มันมีความจำเป็นบางสิ่งบางอย่างไปเพื่ออะไรเพื่อเซฟเงิน ต้องแยกกันเพราะเงินก็ได้เพราะฐานะก็ได้เพราะครอบครัวก็ได้ ไปเพื่อถามว่าความรู้สึกของเขาเหรอ เขาดูนิ่ง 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 เขาก็ยังหวงแหนและเก็บกอดความรู้สึกอยู่แต่เขาก็พร้อมจะไปเหมือนเขาตัดใจได้มากกว่าคุณเยอะนะ เขารักคุณไหมอ่ะ เขารักคุณไหม เขารักคุณไหมเขาก็รักคุณไงเขาก็รักคุณแหละแต่ว่าเขาบอกว่า ในบางทีอาจจะปล่อยกันไปเติบโตใช่วันหนึ่งเรายังคงกลับมาได้เหมือน วันนี้ไปเพราะมีเหตุผลค่ะ เหมือนกับไปเพราะมีเหตุผล ไปเพราะว่ามีปัญหา ไปเพราะว่าแล้วเราเขาเองเขายังคงรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็มาเจอกันได้ เดี๋ยวเราก็ยังอยู่แบบนี้ได้เหมือนกัน ทำไมมันดูแปลกๆเนาะ ทำไมถึง ต้องไปก่อนทำไมถึงต้องไปอ่ะ ไปเพื่ออนาคตค่ะ ไปเพราะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ไปเพราะรักษาครอบครัวไว้ ใช่ ไปเพราะต่างคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง หรือไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้โอกาสในเส้นทางที่ต่างคนต่างเลือกเดิน แต่ยังคงไว้ในสถานการณ์ของความรักความเป็นครอบครัว ไปเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้อะไรเนี่ยดูดิ รักษาอะไรไว้เนี่ย ไปเพื่ออะไรเนี่ยทำไมอะ ไปเพื่อรักษาอะไร ไปเพื่อรักษาอะไร ไปเพราะมีความจำเป็นต้องไปทำงาน ไปเพราะมีความจำเป็นที่อาจจะเป็นดวงชะตาที่คุณจะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้าย แต่ความรู้สึกอ่ะมันยังคงผูกพันและยังมีโอกาสต่อกันอีกในอนาคตค่ะ แล้วในวันข้างหน้าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ ในวันข้างหน้า ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง มันมองดูเหมือนไม่มี มันมองดูแปลกๆ ความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าค่ะ เหมือนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เกิดการโยกย้าย เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปเพราะความจำเป็นจริงๆด้วย แต่เราสองคนก็ยังมีโอกาส ยังมีวาสนาที่จะต้องกลับมานะตรงนี้ค่ะ คุณสองคนยังไม่ได้ขาดกันโดยสิ้นเชิงหรอกนะ จริง มันมีบุญมีวาสนาที่อยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะไปเพราะว่าต้องไปก็ได้บางคนอาจจะแบบอยู่ๆก็ได้งานใหม่ที่อื่น ต้องแยกทางออกไป ไปถามว่าอยากไป ตัวคุณเองไม่อยากแยก แต่ตัวเขาเองอยากแยก แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะย้อนกลับคืนมาค่ะ ประมาณนั้นคุณอาจจะดีลกับธนู ดีลกับกัน อารมณ์นี้ บางทีบางคนอยู่กันแล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ ไปเพื่อพยายามที่จะรักษา ใช่ ไปเพื่ออนาคตค่ะ ไปเพื่ออนาคตในวันข้างหน้า โอเคไหมอ่ะ ไปไม่เป็นเลย พอเจอคำถามนี้ ความรู้สึกของคุณณตอนนี้เป็นยังไงลม ความรู้สึกของคุณ ดูเหมือนมีความรู้สึกถึงการที่จะมุ่งหน้าไปก็ตาม หรือมีความเสียใจในความสัมพันธ์นี้ก็ตาม แต่เราคงไว้ มันเหมือนทั้งดีใจแล้วเสียใจในเวลาเดียวกันค่ะ ใช่ เพราะว่ามันหาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ ใช่ละ มันเหมือนความรู้สึกของคุณเนี่ย บางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกรับมาเหมือนคุณแบกรับมากเกินไปนะคะ ไปเพื่อเริ่มใหม่ ไปเพื่อให้โอกาสซึ่งกันและกัน ไปเพื่อถามว่า มันดีต่อกันทั้งสองฝ่าย อารมณ์นี้ความรู้สึกของคุณเหรอมีความเสียใจล่ะ เสียใจพร้อมๆกับอยากเริ่มต้นใหม่และดีใจแต่ก็เหงาใจเช่นเดียวกันคุณยังปล่อยวางไม่ได้ อารมณ์ความรู้สึกของคุณคุณยังปล่อยวางความรู้สึกนี้ไม่ได้ทำไมคุณปล่อยวางไม่ได้ล่ะ เพราะคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ เพราะคุณยังอยากได้อยู่ค่ะ เพราะคุณอยากจะ มันเหมือนกับสิ่งที่คุณยึดติดคุณเครียดนะ คุณเครียด ใช่คุณเครียด มันเหมือนการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันเป็นการเริ่มต้นที่คุณอาจจะไม่แน่ใจ อาจจะไม่แน่ใจว่าการเริ่มต้นใหม่นี้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับตัวคุณเองค่ะ คุณยังเก็บกอดยังหวงแหนยังมีความเครียดยังมีความกังวลใจ แต่ถามว่าพร้อมจะไปเริ่มต้นใหม่ไหมพร้อมพร้อม มันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันจำเป็นมันบังคับคุณไปในตัว อ่ะความรู้สึกของเขาณตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาณตอนนี้ เขาก็เสียใจเหมือนกันนะกับโอกาสนี้ ในความในใจลึกๆของเขาอ่ะเขาก็เกิดความไม่แน่ใจในการตัดสินใจครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าทำไปเพราะว่า มันต้องทำ มันต้องตัดใจ มันต้องทน มันเหมือนกับว่าไปเพื่อเริ่มต้นกับ วันหนึ่งเขาคิดอยู่ว่าวันหนึ่งโอเควันนี้แยกย้ายแยกย้ายแต่วันหนึ่งเราคงยังกลับมารักกันได้วันหนึ่งเราทนต่อปัญหาทนต่ออุปสรรคทนต่ออะไรก็ตามและเรายังคง มั่นคงกันอยู่นะ ไพ่มันดูแปลกๆเนาะมันย้อนแย้งไหมอ่ะช่วยตอบใต้เมนด้วยมันเป็นยังไง เขารักคุณไหม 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 ก็รักแหละ ก็รักนะแต่ว่ามันเป็นความรักที่อาจจะเหลือ ความรักความผูกพันที่มันดูต่างฝ่ายต่างต้องไปทำหน้าที่ของกันและกันแล้วค่ะ ใช่ ยังคงหลงเหลือค่ะความรักยังมีอยู่ มันอาจจะมองถึงหน้าที่ความรับผิดชอบสิ่งใหม่ The Fool เขาก็รักนะแต่เขาก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ดูเขามีอารมณ์ที่ว่ามันตื่นเต้นกับชีวิตเหมือนกันการที่เรามีกันและกันมาตลอดแล้ววันนี้เราไม่มีกันและกันมันก็ดูตื่นเต้นดีนะ <laughs> มันแยกกันไม่ได้หรอกจากที่มองอ่ะมันแยกกันไม่ได้หรอก มันแยกกันไปแต่ว่าคุณไม่ขาดจากกันหรอกค่ะ ดูแล้วว่าขาดจากกันไหมไม่ขาดหรอก ยังคงเป็นความสัมพันธ์ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มีความลึกซึ้งกินใจลืมกันไม่ลง ยังคงไม่ขาดกันค่ะ นะโอเคไหมอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อย7ถ้วย คุณอาจจะดีกว่ามังกรเดียวกับตุลเดียวกับพฤษภ จริงๆด้วยอาจารย์มองว่ามันต่างคนต่างมีเส้นทางเดินเพื่อประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ คุณก็ไปแล้วคุณก็ดีไปแล้วเขาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าเราดีทั้งคู่เราอาจจะมาเริ่มต้นใหม่กันได้อีกครั้ง ไปเพื่อเติบโต ไปเพื่อเรียนรู้ไปเพื่อปรับตัว อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ